หนังกลางแปลงช่วงนี้จะหาดูยากหน่อยนะครับก็ สืบสานศิลปะวัฒนธรรม <laughs> เฮ้ยเกี่ยวไหมครับหนังกลางแปลงนี่น่าจะเกี่ยวอยู่นะเพราะว่า เมื่อสัก 20-30 ปีที่แล้วเนี่ยหนังกลางแปลงก็ เป็นที่นิยม ในประเทศไทยของเรานะครับเพราะว่ามีงานมีอะไรก็จะมีหนังกลางแปลงมาเป็นมหรสพนะครับ ก็จะประมาณนี้นะมีการแสดงหน้าเวทีนะครับการแสดง วงดนตรีมีนาฏศิลป์มีอะไรประมาณนี้นะครับมีแสดงตลกอะไรประมาณนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับคุณผู้ฟังที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงหรือว่าถ้าตั้งใจจะมาร่วมงานก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับ กับทางงานวันลอยกระทงของมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับน่าจะเริ่มช่วงเย็นๆนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมงานมาร่วมสนุกกันนะครับ ก็ช่วงนี้ จะเป็นสาระน่ารู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ วันนี้จะเสนอในเรื่องของ เรายังอยู่ในเรื่องของโพลิเมอร์อยู่นะครับวันนี้จะเสนอในเรื่องของเส้นใยอารามิดนะครับหรือว่าไอตัว เคปล่านะครับเคปล่า ซึ่งเป็นโพลิเมอร์ชนิดหนึ่งนะครับ ก็บทความนี้นำมาจากศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาตินะครับหรือว่า MTEC ของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งแปลโดยคุณบุญยลักษณ์กาญจนะวรวณิชนะครับ ซึ่งบทความเขากล่าวว่าเมื่อพูดถึงเคปล่านะครับหลายคนคงรู้ว่าเป็นวัสดุที่ใช้ทำเสื้อเกราะกันกระสุนนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นที่ต้องการความแข็งแรงสูงแต่ว่าน้ำหนักเบานะครับ เคปล่าเป็นวัสดุที่ได้รับการยอมรับเป็นอย่างกว้างขวางว่ามีความแข็งแรงสูงนะครับมีน้ำหนักเบาโดยหากเทียบกับเหล็กกล้าที่มีความหนักเท่ากันแล้วนะครับ เคปล่าจะมีความแข็งแรงดึงก็คือถ้า มันรับแรงดึงได้มากกว่าเหล็กถึง5เท่านะครับถ้าน้ำหนักเท่ากันนะครับ ทำให้วัสดุชนิดนี้มีความน่าสนใจมากนะครับซึ่งบทความนี้จะได้นำท่านมารู้จักกับเคปล่ามากขึ้นนะครับ ตัวเคปล่านี่เป็นชื่อเรียก ทางการค้านะครับเป็นชื่อทางการค้าไม่ใช่ชื่อทางเคมีนะครับเคปล่าเป็นชื่อทางการค้าของ เส้นใยสังเคราะห์นะครับ โพลีพาราฟินิลินเทเลปทาลามายโอ้โห ย่อว่า PPTA นะครับ ก็เรียกเคปล่าแหละครับดีแล้วนะครับโหยาวมากครับเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทดูปองนี่แหละครับบริษัทนี้ผลิตอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ของสหรัฐอเมริกานะครับ เคปล่าถูกสังเคราะห์ขึ้นครั้งแรกในปี 1965 นะครับโดยสเตฟานีกอเล็กนะครับและก็เฮอร์เบิร์ตเบลดนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ของบริษัทดูปอง ประเทศสหรัฐนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนอกจากเคปล่าแล้วยังมีเส้นใยสังเคราะห์ที่ผลิตจากตัว PPTA หรือว่าชื่อทางเคมีของเคปล่านะครับ PPTA นะครับ เขาเรียกเป็นชื่ออื่นก็มีนะครับ เช่นเรียกว่า ทัวลอนนะครับของบริษัท อักโซนะครับ แล้วก็มีอะไรอาร์มอสอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า แล้วแต่ชื่อบริษัทที่ผลิตก็จะตั้งชื่อทางการค้านะครับแต่ว่ามันผลิตจากตัวโพลิเมอร์ PPTA นั่นเองนะครับ PPTA นะครับ แต่ชื่อที่เรารู้จักกันมากๆก็คือเคปลานะครับ โครงสร้างของเคปลานะครับเคปลาเป็นเส้นใยโพลิเมอร์ประเภทพาราอะรามิดนะครับมีวงแหวนเบนซินอยู่ภายในโซ่โมเลกุลหลักนะครับ เบนซินไม่ใช่น้ำมันนะครับเป็นชื่อของตัวโพลิเมอร์นะครับ ซึ่งเส้นใยอะรามิดสามารถแบ่งได้เป็น2ประเภทตามลักษณะโครงสร้างก็คือพาราอะรามิดแล้วก็เมตาอะรามิดนะครับก็ค่อนข้างจะเจาะลึกทางเคมีนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับความแข็งแรงของเคปลานะครับ ไอตัวความแข็งแรงของเคปลานี่เป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่โพลิเมอร์มีความเป็นผลึกนะครับหรือว่า crystalline สูงนะครับมีความเป็นผลึกสูง ซึ่งความเป็นผลึกของโพลิเมอร์นี้เกี่ยวข้องกับลักษณะการจัดเรียงตัวของโมเลกุลของโพลิเมอร์นะครับ โดยหากโมเลกุลส่วนใหญ่ของโพลิเมอร์มีลักษณะเป็นเส้นยาวยืด นะครับ สามารถยืดเป็นเส้นตรงได้นะครับถ้าเป็นเส้นยาวสามารถยืดได้เป็นเส้นตรงไม่พันกันนี่จะจัดเรียงตัวได้เป็นระเบียบนะครับ ความเป็นผลึกก็จะมีสูงนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าความเป็นผลึกของโพลิเมอร์ที่มีมากก็ทำให้โพลิเมอร์นี้มีสมบัติแข็งนะครับ แต่ว่าเปราะนะครับ ถ้ามีความเป็นผลึกมากก็จะแข็งแต่ว่าเปราะนั่นเองนะครับแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าโมเลกุลของโพลิเมอร์ไม่สามารถยืดเป็นเส้นตรงได้นะครับแล้วก็มันจะจับตัวกัน พันยุ่งเหยิงเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับโพลิเมอร์นั้นจะมีความเป็นอสันฐานหรือว่า amorphous นะครับ ซึ่งเป็นผลทำให้ โพลิเมอร์มีความแข็งแรงลดลงนะครับแต่ว่ายืดหยุ่นสูงนะครับนั่นเองนะครับก็ต้อง balance กันระหว่างความเป็น crystalline หรือว่าเป็นผลึกกับความเป็น amorphous หรือว่าอสันฐานนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นผลึกก็จะแข็งแต่ว่าเปราะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอสันฐานหรือว่า amorphous นี่จะ ยืดหยุ่นสูงแต่ว่าก็จะแข็งน้อยกว่าผลึกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตัวเคปลานี่ก็จะมีความ ยืดหยุ่นไหมก็ถือว่ายืดหยุ่นอยู่นะครับเพราะว่าทำเสื้อเกราะกันกระสุนก็ไม่ได้แข็งโป๊กนะครับแต่ว่ามีความแข็งแรงสูงนั่นเองนะครับนี่เป็น บทความดีๆในเรื่องของเส้นใยอะรามิดหรือว่าเคปลานะครับ ก็เอามาทำเสื้อเกราะกันกระสุนอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าเป็นโพลิเมอร์ที่มีความ แข็งสูงแล้วก็มีน้ำหนักเบานั่นเองนะครับก็ผ่านไปหนึ่งเรื่องนะครับสาระน่ารู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเราก็คือ เรื่องตัวเคปลานั่นเองนะครับ ก็เหลือบมองนาฬิกาก็ยังพอมีเวลาอยู่นิดนึงนะครับก็จะขอ ประชาสัมพันธ์ ทิ้งท้ายกันนิดนึงนะครับเกี่ยวกับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะครับ ก็ทางคณะวิศวะของเรานะครับมีบุคลากรที่เป็นคณาจารย์นี้มากมายหลากหลายสาขานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเครื่องกลด้านอุตสาหการด้านการผลิตนะครับด้านเคมีด้านไฟฟ้านะครับด้านโทรคมนาคมก็มีนะครับ สำหรับหน่วยงานใดหรือว่าท่านผู้ใดที่สนใจที่จะร่วม ขอบริการที่จะขอบริการทางวิชาการจากทางคณะวิศวะนะครับก็ ทางเราก็ยินดีต้อนรับนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่คณะวิศวะนะครับหรือว่าจะอยากจะร่วมทำวิจัยอยากจะให้คณาจารย์ของเราไปร่วมทำวิจัยนะครับหน่วยงานใดต้องการก็สามารถติดต่อมาได้นะครับทางคณาจารย์ของเรายินดีต้อนรับเสมอนะครับพร้อมที่จะให้บริการนะครับ แล้วก็อีก ข่าวประชาสัมพันธ์หนึ่งก็คือสำหรับผู้ใจบุญนะครับที่อยากจะบริจาค ทุนการศึกษาให้นักศึกษาของเรานะครับเพราะว่านักศึกษาของเราก็ฐานะก็ปานกลางถึงยากจนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนานะครับ อยากจะเป็นวิศวกรก็มาเรียนกันไปเรียนกรุงเทพไม่ไหวก็ต้องมาเรียนที่ชัยภูมินี่แหละนะครับเพราะว่าค่าครองชีพมันต่ำกว่านะครับ ก็ ถ้าท่านที่ สนใจอยากจะให้ทุนการศึกษานักศึกษาของเรานะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาทางคณะได้เลยนะครับ หรือว่า จะเป็นอยากจะบริจาคพวกเครื่องไม้เครื่องมือทางด้านช่างนะครับที่ท่านไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็ สามารถมาบริจาคเพื่อที่จะเป็นสื่อการเรียนการสอนให้นักศึกษาของเราได้นะครับทางเราก็มี ครุภัณฑ์การเรียนการสอนอยู่นะครับแต่ถ้ามีเพิ่มขึ้นมามันก็จะเป็นการดีเพราะว่าเรามี แผนที่จะเปิดสาขาอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะครับ อีกหลายสาขาทีเดียวนะครับยัง ไม่แน่นอนว่าจะเปิดสาขาอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ ไม่แน่ว่าจะเป็นสาขาวิศวกรรมเครื่องกลหรือเปล่าวิศวกรรมยานยนต์หรือเปล่าวิศวกรรม เครื่องจักรกลเกษตรหรือเปล่าไม่แน่ใจวิศวกรรมเคมีหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็ต้องดูตามคณาจารย์ที่เรามีนั่นเองนะครับก็ ผู้ที่สนใจอยากจะบริจาคนะครับไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาหรือว่า เครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าจะเป็นวัสดุในการฝึกการเรียนการสอนอย่างเช่นพวกเหล็กพวกลวดเชื่อมอะไรพวกนี้นะครับ สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่คณะวิศวะนะครับเพราะว่าการบริจาคนี้ท่านสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะครับทางมหาวิทยาลัยจะทำหนังสือให้นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์กันไว้นะครับสำหรับ จากทางคณะวิศวะนะครับ ก็เหลือบมองดูมีเวลาหรือเปล่าครับ ยังมีเวลานิดหน่อย <laughs> เราก็จะมา นำเสนอสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องเทียนไขกันอีกสักหนึ่งเรื่องนะครับก็ ที่มาก็มาจากที่เดิมนะครับว่ามาจาก MTech นะครับหรือว่าMTech นี่อะไรชื่อย่อจำไม่ได้แล้วครับ MTech ของกระทรวง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเทียนไขนะครับเขาก็บอกว่า ตัวส่วนประกอบของ ไส้เทียนไขมีอะไรบ้างนะครับท่านเคยสังเกตแล้วก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับเทียนไขต่างๆหรือไม่นะครับอย่างเช่นทำไมเวลาเราจุดเทียนไขไส้เทียนไขมันถึงเผาไหม้ได้ช้านะครับแต่พอเราเผาไส้เทียนไขเปล่าๆนี่ มันถึงได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เนื้อเทียนไขที่เข้ามาเกี่ยวข้องนี่มันเกี่ยวข้องได้อย่างไรนะครับ มีเหตุผลแล้วว่ามีคำอธิบายบ้างไหมนะครับ กระบวนการเผาไหม้เป็นอย่างไรแล้วก็คำถามต่างๆสามารถตั้งขึ้นมาได้มากมายนะครับ แต่ว่าเทียนไขมันประกอบไปด้วยแค่2ส่วนเท่านั้นคือ เนื้อเทียนไขแล้วก็ไส้เทียนไขเท่านั้นนะครับ ไส้เทียนไขนี่ส่วนใหญ่ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญ จะไม่เป็น เทียนไขจะไม่เป็นเทียนไขถ้าไม่มีไส้นะครับเพราะว่ามันจะจุดไม่ได้นะครับ ไส้เทียนไขทำจากเส้นด้ายฟั่นเป็นเกลียวนะครับซึ่งเส้นด้ายก็มาจากฝ้ายซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาตินะครับ ตัวไส้เทียนไขนอกจากทำหน้าที่เป็นแหล่งเชื้อเพลิงแล้วยัง ต้องมีสมบัติของการเป็นตัวดูดซับนะครับที่ดีด้วยนะครับเพราะในขณะที่ไส้เทียนไขติดไฟนั้น ไส้เทียนไขจะดูดซับขี้ผึ้งเหลวหรือว่าพาราฟินเหลวให้ขึ้นไปตามตัวไส้นะครับเพื่อให้เกิดการเผาไหม้อย่างต่อเนื่องนะครับก็เผาไหม้ตัวขี้ผึ้งเนี่ยนะครับ แรงที่ให้การดูดซับน้ำเทียนเหลวๆขึ้นไปเผาไหม้ข้างบนนี้เรียกว่าการซึมตามรูเล็กหรือว่า capillary tube capillary action นะครับ ซึ่งเป็นการเคลื่อนที่ของของเหลวขึ้นไปตามท่อหรือว่าตามหลอดขนาดเล็กนั่นเองนะครับก็ สามารถเข้าไปพิสูจน์ได้ทางทฤษฎีฟิสิกส์นะครับการ ไหลในรูเล็กๆหรือว่า capillary นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเนื้อเทียนไขครับเนื้อเทียนไขทำจากอะไรครับเนื้อเทียนไขทำจากพาราฟินแว็กนะครับหรือว่าขี้ผึ้งนั่นเองนะครับ พาราฟินแว็กเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหลือของกระบวนการแยกน้ำมันดิบนะครับ หรือว่าการกลั่นน้ำมันดิบหรือว่ากลั่นก๊าซธรรมชาตินะครับพาราฟินแว็กนี่เป็นของผสมของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนหลายชนิดนะครับ แล้วก็มีจำนวนคาร์บอนอยู่ในสายโซ่โมเลกุลได้ตั้งแต่ 18 คาร์บอน 18 อะตอมถึง 45 อะตอมนะครับ ในสภาวะแวดล้อมปกติสารพาราฟินแว็กนี้มีสมบัติค่อนข้างเฉยต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมีต่างๆนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ทำเนื้อเทียนไขก็คือขี้ผึ้งนะครับขี้ผึ้งก็คือไขที่ผึ้งขับออกมาเพื่อนำไปใช้สร้างและก็ซ่อมแซมรังผึ้งนะครับ ขี้ผึ้งเป็นของผสมของสารต่างๆเช่นสารไฮโดรคาร์บอน สารโมโนเอสเทอร์นะครับสารไดเอสเทอร์โอ้โหมีแต่ชื่อทางเคมีนั้นนะครับแล้วก็สารอื่นๆนะครับ ขี้ผึ้งธรรมชาติมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำมันจึงลอยน้ำได้นะครับแล้วก็มีจุดหลอมเหลวอยู่ประมาณ62องศาเซลเซียสนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของขี้ผึ้งนะครับ กลไกการติดไฟของเทียนไขนะครับก็มี เทียนไขมีไส้เทียนแล้วก็มีเนื้อเทียนแล้วนะครับเนื้อเทียนแล้วก็ขี้ผึ้งนั่นเองนะครับ การติดไฟของเทียนไขมีกลไกที่น่าสนใจก็คือเมื่อเราจุดไฟให้เทียนไข ไส้เทียนจะลุกไหม้ความร้อนของเปลวไฟจะทำให้เนื้อเทียนไขบริเวณโคนเนี่ยเกิดการหลอมเหลวนะครับแล้วก็ถูกดูดเข้าไปในตัวไส้เทียนโดยแรงซึมตามรูเล็กหรือว่า capillary force นั่นเองนะครับที่ได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งก็พิสูจน์ได้ทางฟิสิกส์นะครับ เนื้อเทียนหรือว่าตัวที่หลอมเหลวนี้ที่ถูกดูดเข้าไปในไส้เทียนบางส่วนมันจะระเหยกลายเป็นไอนะครับ แล้วก็จะถูกเผาไหม้ไปกับไส้เทียนทำให้ เหมือนกับคล้ายๆเป็น เชื้อเพลิงในการเผานะครับอีกส่วนหนึ่งนอกจากเผาไส้เทียนแล้วนะครับทำให้ไอตัวไส้นี่มันถูกเผาไหม้ได้ช้านะครับ ก็เป็น กลไกของการ ลุกไหม้ของเทียนไขนั่นเองนะครับ ก็เป็นสาระดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ เราพอมีเวลาแล้วก็เลยนำมาฝากกัน2เรื่องทีเดียวนะครับ เหลือมองนาฬิกาเหลือเวลา3นาทีครับต้องกล่าวคำอำลากันซะแล้วนะครับ <laughs> ก็ช่วงสุดท้ายนี้นะครับต้องฝากประชาสัมพันธ์นะครับหลักสูตรของทางคณะวิศวะนะครับก็คือหลักสูตรวิศวกรรมการผลิตนะครับ รับนักศึกษารับนักเรียนที่จบชั้นม.6 นะครับหรือปวชหรือปวสเข้ามาเรียนเป็นหลักสูตรภาคปกติเรียนกัน4ปี148หน่วยกิตนะครับถ้าปวชปวสหรือว่าอนุปริญญามาเรียนจะสามารถเทียบโอนหน่วยกิตได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับหลักสูตรที่ท่านเรียนจบมานะครับว่าตรงกันหรือเปล่าถ้าตรงกันก็เทียบโอนได้นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์กันไว้นะครับการรับสมัคร จะมี2ช่วงนะครับช่วงของโควต้าหรือว่ารับตรงจะรับนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ม.6 นะครับ รับสมัครเดือนธันวาสอบคัดเลือกมกราแล้วก็ประกาศเดือนกุมภานะครับแล้วก็รอบทั่วๆไปของการรับสมัครก็จะรับในตั้งแต่ช่วง ปลายกุมภานะครับจนถึงปลายเดือนพฤษภาคมของปี 2556 นะครับ เพื่อที่จะสอบคัดเลือกแล้วก็มาเรียนกันในภาคเรียนที่ 1 ของปีการศึกษา 2556 ก็คือ ปีหน้านะครับก็ สนใจมาสมัครกันได้เรียนวิศวะใกล้บ้านนะครับเรียนจบได้วุฒิวสบเหมือนมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศนะครับได้วุฒิวสบเช่นเดียวกันนะครับสามารถนำไปสมัครงานไม่ว่าจะเป็นเอกชนรัฐบาล งานราชการก็สมัครได้นะครับ สำหรับวุฒิวสบนะครับเพราะว่าได้รับการรองรับ ไว้นะครับก็ ช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับหมดเวลาซะแล้ววันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาตลอด1ชั่วโมงนะครับรายการของเราจัดทุกวันพฤหัสนะครับ ในเวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงแล้วก็จะมีเทปบันทึกทางเป็นลิงก์ให้คลิกฟังกันทาง Facebook นะครับของคณะวิศวะนะครับก็ ท่านที่อยากฟังก็สนใจเข้าไปฟังได้นะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านเลยครับที่ติดตามรับฟังมาตลอด1ชั่วโมงนะครับแล้วก็เราจะพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้านะครับ ในเวลาบ่ายโมงเช่นเดียวกันนี้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ผมอาจารย์ป่านจักรีวิชัยรหัสนะครับจากคณะวิศวะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้านะครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ผู้วิเศษ